สวัสดีจ้าทุกคนมามื้อนี้พามาเป็นเกาหลี กินมาม่าแห้งเกาหลีเนาะค่ะรสเผ็ดว่าซั่นถ้าเบิ่งมันสิเผ็ดส่ำใดแล้วก็มีพริกหยวกพริกหยวกอบเนาะค่ะเนาะอบในอั่นอันตู้อบแหมค่ะกินแกล้มแต่บ่เผ็ดเด้อค่ะเด้อซื้อมาแบบบ่เผ็ดแล้วก็มาม่าเกาหลีรสแห้งมันสิออกเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆว่าซั่นพี่น้องเนี่ยสิลองกินเบิ่งสองห่อเด้นี่ กินเบิดก็เบิดกินบ่เบิดก็บ่เป็นหยังมาค่ะมากินนำกันแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะสวัสดีค่ะทุกคนยามแลงยามแลงมาค่ะนำกันพุ่นน่ะเทียสิอันนี้ย่างไปย่างมาอยู่ให้น้องเฮ็ดแล้วเทียสิได้กินเดี๋ยวผู้นั้นกินนั่นเดี๋ยวผู้นั้นสิกินนี่ของเจ้าของก็เลยเย็นเบิดอืมคือแค่ปลายลิ้นพี่น้องอืมเผ็ดคูณสี่อีหลีตัวละ <laughs> แค่ถือปลายลิ้นว่าท่านได้ยำอยู่อืมอืมสูบหวบหวบบ่เป็นเด้อค่ะเด้ออาจสมัครย่านออกหูดัง <laughs> แซ่บหวาน
Oh.
แฟนเรามาเปิดไฟแล้วในเวลาก็จุดเทียนจุดไฟออมเมียนพี่น้องเลย อืมเผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ดว่าบ่เผ็ดถึงปลายลิ้นยังได้แสบจากบัดนึงเสือครับหนาวอยู่เด้อมันหนาวถึงเย็นมื้อนี้เย็นก็มื้อวานพริก มันเป็นแบบเผ็ดจี๊ดข้าวเดียวแหมหอมบ่เผ็ดคือบักพริกบ้านเฮาแหม บักพริกอันนี้เผ็ดน้ำลายบ่สอ บักพริกอัน บ้านเฮาคันเผ็ดนะน้ำลายสอน้ำลายย่อย <laughs> อย่าสิเซาเผ็ด ไข่ก็มี ใส่มือเด้อค่ะเด้อ แต่บ่กล้าจับมาม่าดอก หาล้างหน้าล้างตา ซื้อมาไว้แต่หลายมื้อแล้วล่ะพริกหยวก บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน ห่อนี้น่าสิบ่เบิดดอกพี่น้องสองห่อ หากินบ่เบิดต้องเป็นหลายๆ มื้ออื่นเด็กน้อยมาจักสิเฮ็ดเมนูหยังให้เขากิน น้องไข่ เอาๆๆย้านมันแตก ต้มบ่สุกเด้นี่ จะได้กินบ่นี่ <laughs> อืม มันแตกในปาก เป็นยางบักตูมแซ่บๆ เพิ่มสองหน่วย หายไปใส่หน่วยหนึ่งสงสัยแตกอืม จากไข่แดงกลายเป็นไข่สุกอ่ะ โอเคนะคะเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำเนี่ย เก่าล่ะค่ะ กินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน อืมคันบ่ไปย่าง ขอบคุณสุผู้ทุกคนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ